หรือวันนี้รู้ว่าอยู่บ้านไม่ไปไหนนะครับสมมติว่าอย่างนั้น ต้องทำอาหารกินที่บ้าน ไม่มีหรอกในใจของท่านที่ว่าเราจะทำอาหารกิน มีแต่ว่าวันนี้จะแกงไก่ วันนี้จะทำ ไอ้ข้าวหมูผัดกะเพรานะ เอาเป็นว่ามีการระบุชื่ออาหาร ชื่อนั้นชื่อนี้ชื่อโน้นสารพัด ขนมจีนน้ำพริกไม่ได้กินมานานวันนี้ทำขนมจีนน้ำพริกกินกันดีกว่าไอ้อย่างนี้ แต่ขอให้ทราบว่าความคิดคำนึงอย่างนี้ไม่ได้นึกถึงประโยชน์ของอาหารเลยแม้แต่สักนิด ไปนึกถึงรสชาติในอาหารต่างหาก เพราะฉะนั้นเป็นอันว่า ไม่มีการอาศัยอาหารละตัณหา ละอาหารเลยแม้แต่น้อย เมื่อเป็นอย่างนี้ อาหารที่ท่านกินไปแต่ละมื้อละมื้อย่อมเป็นเหตุก่อเกิดแห่งกายของท่านไปตลอด เพราะท่านละตัณหาในอาหารไม่ได้ เป็นอย่างนี้ อีกอย่างหนึ่งคำว่าอาศัย อันนี้เป็นเรื่อง ละเอียดอ่อนสำหรับคนที่ประพฤติปฏิบัติละกิเลสอันเป็นเหตุแห่งทุกข์ เมื่อตัวเองฟังมาว่าเวลาปฏิบัติ เราจะต้องไม่มีความยินดีในรสเกิดขึ้นมันถึงจะถูกต้อง เพราะความยินดีในรสในชาตินี้ มันเป็นตัณหา เราปฏิบัติเพื่อละตัณหา เพราะฉะนั้นจะทำอะไรแต่ละอย่างต้องไม่มีตัณหาเข้าอาศัย อาบน้ำ ก็อย่าชื่นชอบในการที่น้ำเย็นๆมาถูกเนื้อถูกตัวตอนที่อากาศก็กำลังร้อนน่าชื่นใจตามปกติเวลานั้นจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้ อะไรต่ออะไรสารพัด ตลอดทั้งเวลากินอาหาร อย่าเกิดความชอบใจในรสชาติ ทีนี้ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ตัวต้องการ เกิดอะไรขึ้นทราบไหมมีเรื่องมาแล้วว่าโกรธสำนักปฏิบัติว่าเปลี่ยนแม่ครัว แม่ครัวคนก่อนทำกับข้าวไม่เก่ง เขาไม่มีตัณหาในอาหารอยู่แล้ว พอเปลี่ยนแม่ครัวคนใหม่ ทำอาหารเก่งนัก อะไรอร่อยอร่อยมาหมดอย่างนี้เราจะละตัณหากันได้ยังไง แล้วการแทนที่จะโทษตัวเองไปโทษแม่ครัว <laughs> ตัวไปติดใจเขาฝีมือเขาเอง และท่านคิดดูเถอะนะครับถ้าหากว่าเขาทำอะไรให้ไม่อร่อย ตัวรู้ได้ยังไงว่าเป็นเพราะว่าประโยชน์ของอาหารปรากฏตามความเป็นจริง แล้วห้ามความยินดีในอาหาร ก็สักแต่ว่ามันไม่ใช่ของที่ตัวเองชอบตามปกติ เป็นอย่างนี้ อย่างนี้มันน่าจะเป็นพวกปฏิบัติอาศัยความลำบาก มาเป็นเครื่องกลบเกลื่อนไอ้ความสบายความอยากความต้องการ พวกเคร่งเขาว่าอย่างนั้น <laughs> ทำนองอัตตกิลมัฏฐานุโยค พวกนี้ไปเจริญโทสะเพื่อกลบโลภะ พวกกามสุขาริกานุโยคเนี่ย อาศัยโลภะละโทสะ พวกนี้รังเกียจตัณหา คนอย่างนี้เขาเรียกว่ารังเกียจตัณหาขอให้ท่านทราบอย่างนี้เถอะนะครับว่ารังเกียจกิเลสตัวไหนก็ตามเราจะละกิเลสตัวนั้นไม่ได้ เพราะอะไรเลยครับเพราะไม่ยอมศึกษา รังเกียจก็จะใจมันจะถอยห่าง ถอยห่างด้วยกายไม่ได้แต่ใจจะถอยห่างไม่ยอมศึกษา คือไม่ยอมรับรู้ตามความเป็นจริง ทีนี้พออาหารอร่อยเห็นไหมครับ ก็ตัวรังเกียจตัณหา ถ้าตัวเห็นว่าเป็นเหตุแห่งทุกข์ตัวก็ต้องมีอุบายวิธีในอันที่จะ ไม่ให้ ตัณหาครอบงำ ไอ้วิธีเปลี่ยนแปลงให้อาหารมันรสไม่ดี นะไม่เป็นที่ชื่นชอบไม่ใช่อุบายบรรเทาตัณหาเลยแม้แต่น้อย เขาต้องรู้จักตัณหา นั่นก็คือต้องยอมให้ตัณหาเกิด จึงจะทำความรู้จักกับไอ้สิ่งที่เกิดนั้นได้ เราจะรู้จักคนนั้นคนนี้ก็ต่อเมื่อเขาเกิดมาแล้วใช่ไหมล่ะเขายังไม่เกิดแล้วเราจะไปรู้จักเขาได้ยังไง เหมือนกัน เราจะรู้จักตัณหาเพื่อกำจัดเสียนี่ว่านี่คือศัตรูของเรา เราก็ต้อง ให้ตัณหานั้นเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยตามความเป็นจริงเท่าที่เขาหาได้ เพราะฉะนั้นไอ้การที่ทำอาหาร ไม่อร่อยเสิร์ฟคนปฏิบัติเนี่ยเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้อง ไม่ใช่ผมยังปฏิบัติอยู่ เลยพูดอย่างนี้กลัวว่าไปเจออาหารไม่อร่อยนะ แต่พูดเป็นหลักการตามความเป็นจริง ก็ตามปกติธรรมดานั่นแหละ เคยมีคนสงสัยว่าทำอาหารเวลาจะถวายพระแหมประณีต พิถีพิถันมันอร่อยแล้วไม่ไปเพิ่มพูนกิเลสพระเหรอ เพิ่มพูนหรือไม่เพิ่มพูนมันอยู่ที่ตัวท่าน แต่ถ้าหากว่าท่านจะไม่เพิ่มพูนท่านจะละได้ก็อาศัยอาหารที่อร่อย เพราะตัณหานั้นจะเป็นเครื่องฟ้องจับตั้งแต่ว่าสำรวมหรือไม่สำรวม ถ้าตัณหาเกิดอันนี้แสดงว่ายังไม่สำรวมในการกิน ยังมีการถือเอานิมิตอนุพยัญชนะ ว่าแกงนี้ว่ากับนี้ ไอ้ความรู้สึกยินดีพอใจก็ตามเข้ามา เขาเรียกว่าไม่สำรวมลิ้น ท่านเรียนแล้วในวิสุทธิมรรค แต่ถ้าหากว่าไม่ได้รสชาติอะไรไม่เกิดความชอบใจขึ้นมา ท่านก็อาจจะรีบเหมาเอาว่าโอ้ ปฏิปทาเราดีตัณหาไม่เข้าเรามีโยนิโสมนสิการในการกิน ปะเถา อย่างนี้ไม่ต้องใช้โยนิโสมนสิการ ตัณหามันไม่เกิดอยู่แล้ว เพราะอะไรเพราะเป็นอาหารที่ท่านไม่ชอบ แต่ถ้าหากว่าเป็นอาหารที่ชอบใจจะตามปกติ อย่างนั้นแหละครับ ถ้าหากว่ามีโยนิโสมนสิการมีความสำรวม ในคราวที่กลืนกินอาหารไม่ถือเอานิมิตอนุพยัญชนะอย่างที่ว่าตัณหาไม่เกิดนั่นเป็นวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องเป็นการละตัณหา เห็นไหมครับว่าต้องตัณหาเกิดถึงจะรู้ว่า เวลานี้ เราไม่มีโยนิโสมนสิการในการกิน เวลานี้ เราไม่มีความสำรวมในการกิน แต่ถ้าไม่เกิดตั้งแต่ต้นเอาอะไรเป็นเครื่องสังเกต ว่าตัวเองมีโยนิโสมนสิการหรือไม่มี สำรวมหรือไม่สำรวม เป็นอย่างนี้ มีนักปฏิบัติคนไปเข้ากรรมฐานออกมารายงานให้ผมทราบโอ้คราวนี้กินแก้ทุกข์จริงๆปรากฏว่าได้แม่ครัวอย่างนั้นแหละแต่ว่าอันนี้อีกคนนะพูดอย่างนี้ คนอร่อยคนทำฝีมืออร่อยไม่อยู่ ก็บอกว่าเขากินแก้ทุกข์จริงๆโอ้ไม่ได้ยินดีเลย จำต้องกิน จริงๆผมว่าไม่ สงสัยไม่ใช่จำต้องกินมั้งจำใจกินมั้ง นะจำต้องกินมันปัญญาแต่จำใจกินมันปฏิฆะ <laughs> ถ้าไม่กินแล้วก็ไม่มีอะไรให้กินแล้ว จำใจกิน แต่พออกพอใจอยู่แค่ว่าตัณหาไม่เกิด เห็นไหมครับกิเลสมาแสนที่จะหลอกลวง เราจึงจำเป็นต้องศึกษากิเลส นั่นก็คือว่า ต้องยอมให้เขาเกิดตามความเป็นจริงเมื่อเขาได้เหตุได้ปัจจัยของเขาก็แล้วจะไปห้ามได้ยังไง อันนี้อีกเหมือนกันนะครับ ที่บางคนแม้มีโยนิโสมนสิการแม้มีความสำรวมแต่อาหารเข้าปากไปเจอลิ้นก็ยังชอบใจได้อีก เพราะมันเป็นของคุ้นเคยกัน อาหารนี้ตัวเองเคยชอบ ก็มีโอกาสได้ศึกษาอีกนะ ว่าเรา น่ากลัว พอเข้าปากเท่านั้นทิ้งความสำรวมใส่แล้วกระมังอย่างนี้ ก็จะได้ทำใจสร้างความรู้สึกที่ถูกต้องให้เกิดขึ้นอีก นี่เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีโอกาสจะรู้ว่าอาหารที่เรากินเป็นไปเพื่อประโยชน์อะไรตามความเป็นจริงแล้วนั่นเป็นอุบายนะละความยินดีติดใจในอาหาร ชื่อว่าอาศัยอาหารละอาหารทีเดียว พูดง่ายๆว่ากิจเกี่ยวกับเรื่องนี้มันต้องมีอาหารก่อนเป็นเจ้าบทบาท พอได้อาหารแล้วก็เกิดความยินดีในอาหาร พอเกิดความยินดีในอาหาร รู้มาด้วยการเรียนการฟัง ว่าความยินดีอย่างนี้มันก็เป็นตัณหา ก่อเกิดทุกข์ในอนาคต เป็นสิ่งที่ต้องละหาก็จะได้ปรารภวิธี หรืออุบายในอันที่จะละในอันที่จะไม่ให้ครอบงำ มีใครสงสัยไม่เข้าใจเกี่ยวกับอาศัยอาหารละอาหารบ้าง เข้าใจหมดเลยโอ้เยี่ยม ต่อไปก็ตัณหาสัมภูโตยังภักขินิกายโย ดูก่อนน้องหญิงกายนี้ก่อเกิดแต่ตัณหาเป็นต้นนะครับ อันนี้ชัดอยู่แล้ว กายนี้ทั้งนามกายทั้งรูปกายนี้ก็เกิดแต่ตัณหา อันนี้ กลุ่มตัณหาทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะตัณหาคือความติดใจในอาหารเท่านั้น ต้องพูดในด้านอารมณ์ว่าความพอใจยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส แล้วก็ธรรม อารมณ์หกนั่นเอง เพราะว่า แม้ในอารมณ์ที่เหลือ อันนอกไปจากรสในอาหาร ก็เป็นที่ตั้งแห่งตัณหาได้ ทีนี้ท่านก็อาจจะสงสัยว่าแล้วไปแยกตัณหาเป็นอีกอย่างหนึ่งทำไม ก็ขอให้ทราบว่าตัณหานี้เป็นปัจจัยสำคัญในอันจะสร้างทุกข์ เป็นอย่างนี้ คิดดูอย่างนี้ก็แล้วกัน พอท่านเกิดมา อะไรที่ท่านจะต้องแสวงหาก่อนนะ เครื่องแต่งเนื้อแต่งตัวเลยครับโอ้ยเราต้องมีเสื้อผ้านุ่งนะ เราต้องมีที่อยู่ที่อาศัยนะอะไรต่ออะไร เราเลยพอสัตว์เกิดขึ้นมาที่ต้องการอันดับแรกคืออาหาร อาศัยอาหารนะมันถึงจะตั้งอยู่ได้ก่อน อย่างอื่นค่อยๆตามมาครับ แม้กระทั่งยารักษาโรคก็ต่อเมื่อ มีโรคเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้หรือคิดว่าโรคจะเกิดขึ้น ทีแรกก็เอาตัวรอดก่อนคำว่าเอาตัวรอดก็คือว่า อย่าให้ตายก่อนนั่นก็คืออาหาร ขืนขาดอาหารแล้วก็ตายนะสิ เพราะฉะนั้น เอาก็จริงๆนะ อาหารนะตัวการสำคัญ แยกเป็นอีกอย่างต่างหากไปจากตัณหาที่เหลือ คล้ายๆกับตัณหาในอารมณ์ที่เหลือมันก็พอๆกันทั้งนั้น เกี่ยวกับตัณหาเป็นเหตุก่อเกิดของกายนี้ท่านก็ฟังมาเยอะแยะแล้วในด้านอริยสัจ นั่นก็คือทุกขสัจ อันได้แก่อุปาทานขันธ์ห้าซึ่งเรียกว่ากายในที่นี้ มีตัณหาเป็นสมุทัย กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ถ้าหากว่าเราจะพ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง เราก็จะต้องละตัณหาเหล่านี้ อันเป็นมูลเหตุ อีกอย่างหนึ่งการที่แยกอาหารไปต่างหาก ก็เพื่อประสงค์จะอนุเคราะห์สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่จำเป็นต้องเกินกินอาหาร ชีวิตอัตภาพของตนจะตั้งอยู่ได้เท่านั้น เฉพาะสัตว์พวกนี้เท่านั้น แต่สัตว์ที่ไม่อาศัยอาหารคำข้าวก็มี พวกพรหมอย่างนี้ ถ้าหากว่าพูดแต่ด้านอาหารอย่างเดียวก็ครอบคลุมไม่หมดก็เลยมาพูดอีกว่าอาศัยกายนี้ก่อเกิดแต่ตัณหาคราวนี้คลุมหมดเลย กายนี้ก่อเกิดแต่ตัณหา คือตัณหาความอยากของเราเป็นเหตุให้เราทำกรรม เมื่อเห็นว่าดี ก็ทำกรรมบ้าง ยินดีดีน่าปรารถนาก็เกิดความยินดีที่จะได้มาใคร่ที่จะได้มา ก็ย่อมทำกรรมดีบ้างชั่วบ้างเพื่อประโยชน์แก่การได้มาซึ่งสิ่งที่ตนต้องการ กรรมสำเร็จลงไปแล้วก็สร้างอุปาทานขันธ์ให้เกิด ก็เป็นนั้นว่าตัณหาจัดแจงให้อุปาทานขันธ์เกิดขึ้น ตัณหาน่ะเป็นนาย ใช้บ่าวคือกรรมดีกรรมชั่ว ให้ไปทำให้ตน เพราะฉะนั้น ไอ้ผลที่เกิดขึ้นนะครับจากกรรมท่านก็เห็นเองล้วนแต่ว่าสนองความต้องการของตัณหาทั้งนั้น อย่างไรน่าจะถามนะ ตาทั้งสองของท่าน ประสาทตามาจากกรรม กรรมสร้างจริงๆถ้าเป็นสัตว์ในสุคติภูมิ ก็เป็นกุศลกรรมถ้าหากก็เป็นสัตว์ในทุคติภูมิก็อกุศลกรรม กรรมอะไรเหรอถึงแม้ว่าเป็นกุศลก็ตามอกุศลก็ตาม กรรมอะไรที่ทำให้ผลเป็นประสาทตาทำไมไม่เป็นประสาทหูทำไมไม่เป็นประสาทจมูก หรือว่าไม่เป็นรูปที่เกิดจากกรรมอย่างอื่นๆก็ตอบว่ากรรมนั้นมาจากรูปตัณหา ความยินดีในรูปรูปารมณ์ในอันที่จะเห็นเห็นไหม กรรมเป็นคนใช้เป็นบ่าวของตัณหาจริงๆฉันต้องการเห็นรูปนะ แกต้องไปทำตาให้เกิดอีกนะ ฉันยังต้องการเห็นรูป กรรมก็เลยไปสร้างประสาทตาให้ จักขุวิญญาณได้ที่อาศัยก็นะอาศัยเกิดขึ้นจากวิญญาณนั้นก็เรียกว่าจักขุวิญญาณไป เป็นอันตั้งว่าทั้งประสาทตาทั้งจักขุวิญญาณ กรรมสร้าง แต่ว่าใครใช้สร้างตัณหาครับ ถ้าเป็นตัณหาประเภทอื่น เช่นว่าสัทธตัณหายินดีในเสียงท่านทั้งหลายจะเห็นว่าไม่มีการสร้างประสาทตากลับไปสร้างประสาทหูนั่น เห็นชัดทีเดียวว่าอันนี้ตัณหาเขาใช้ทำ เพราะฉะนั้นจะว่าตัณหาไม่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ได้ก็อะไร เวลามันหมด พักไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวมาต่อนะครับ